ข่าวกิจกรรมด้านยาเสพติดของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจประเมินให้คะแนนโครงการโรงงานสีขาว เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ในพื้นที่อำเภอท่าวังผา หนึ่งแห่ง ลูกจ้าง สิบห้า คน อำเภอเชียงกลาง หนึ่งแห่ง ลูกจ้าง สิบสอง คน และอำเภอเมืองน่าน หนึ่งแห่ง ลูกจ้าง สิบเจ็ด คน ผลการตรวจประเมิน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามหลักเกณฑ์โครงการโรงงานสีขาว ระดับ สาม ทั้ง สี่ แห่ง วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง เพื่อส่งเสริมให้ลูกจ้างใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการออกกำลังกายให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและห่างไกลจากยาเสพติด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ หรือในโอกาสที่เหมาะสมตวยเน้อเจ้า